สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดใช้งานอเนกประสงค์นะครับ เป็นมีดเหน็บปลายบัวนะครับ รูปทรงจะคล้ายๆกับปลายดอกบัวนะครับ เป็นผลงานของช่างยันนะครับ ยันแหนบแท้นะครับ ชุดใหม่ผมสั่งมา 40-50 เล่มนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอามาลงให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างอยู่ 9 เล่มนะครับ ทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับ เป็นมีดอเนกประสงค์เลยนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทรงนี้นะครับ ใบยาวนะครับ เล่มที่ 1 ใบยาวอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.2 นะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ เนี่ยด้ามใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยจับเหมาะมือเลยนะครับ ยังราคาเดิมนะครับ ราคาเดิมครับ 450 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เฉลี่ยความยาวมัน 11 นิ้ว 11.2 นะครับ มาดูเล่มที่ 2 นะครับ ใบยาวอยู่ที่ 11.4 นะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับ สัน 6 มิลนะครับ นี่โลโก้ติดตรงนี้ครับ ยันแหนบแท้นะครับ เล่มที่ 3 ใบยาว 11.2 ครับ ใบกว้าง 2.2 ครับ เล่มที่ 4 ครับ ใบยาว 12 นิ้วครับ ใบนี้ยาวสุดนะครับ ใบกว้าง 2.2 ครับ เล่มที่ 5 ครับ ใบยาว 11.5 ครับ ใบกว้าง 2.2 ครับ เล่มที่ 6 ครับ ใบยาว โอ้นี่ยาวสุดครับ ใบยาว 12.4 ครับ 12.4 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.3 ครับ สันอยู่ที่ 7 มิลครับ อันนี้ยาวยาวมากนะครับ เล่มที่ 7 ครับ ใบยาว 12 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.3 ครับ เล่มที่ 8 ครับ ใบยาว 11.6 นิ้วครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.2 ครับ เล่มที่ 9 ครับ ใบสุดท้ายนะครับ ใบยาวอยู่ที่ 11.9 ครับ ใบกว้าง 2.3 นิ้วครับ โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 11 นิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ ความกว้างก็ 2.2 นิ้วโดยประมาณนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลโดยประมาณนะครับ ราคาเดิมครับ 450 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ อยากให้ลองใช้นะครับ รับประกันความคมนะครับ แกชุบคมมาดีมาก ช่างหยัดนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ